สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Elden Ring Shadow of the Erdtree คลิปนี้เป็นการสู้กับบอสเมสเมอร์นะครับ คำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหา ใช้ดูเฉพาะตอนที่สู้บอสไม่ไหวจริงๆเท่านั้นนะ
Mongrel intruder. Thou tarnished, it seemeth. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light? Yet, my purpose standeth unchanged. Those stripped of the grace of gold shall all meet death. In the embrace of Messmer's flame.
เริ่มต้นให้เรียก summon จากนั้นวิ่งตรงเข้าไปหาบอส เขาจะพุ่งลงมาโจมตี ให้เรากระโดดหลบไปข้างหน้า จากนั้นก็กระโดดหลบอีกครั้ง เมื่อเขาระเบิดไฟเสร็จก็เป็นจังหวะของเราครับ ซัดเลย ถ้าโจมตีด้วยหอกของเมสเมอร์ แม้ว่าจะดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้ว ถ้าเรากลิ้งเฉียงไปข้างหน้าออกทางซ้ายหรือทางขวา ส่วนใหญ่จะสามารถหลบได้ครับ หลบยังไงเนี่ย โดนทุกดอกแล้วบอกว่าหลบได้ <laughs>
I will not suffer. A lord devoid of light. No, mother, forgive me.
Soon tarnished.
เมื่อเข้าเฟส 2 เมสเมอร์จะแปลงร่างเป็นงูยักษ์และฉกลงมาโจมตีจากด้านบน จากนั้นก็ระเบิดพื้นรอบข้างอีกครั้ง ท่านี้แม้ว่าจะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราหลบการระเบิดได้ เรามีจังหวะฟันบอสได้หลายทีเลยครับ บอสสุดแล้ว เสร็จผมละ รวมพลังไฟธรรมะ
Mother. Marika, a curse upon thee.
เมื่อชนะเมสเมอร์ได้ก็จะได้ความทรงจำของจอมเสียบและเชื้อไฟแห่งเมสเมอร์ เชื้อไฟที่ลุกโชนในกายเมสเมอร์จอมเสียบถูกอสรพิษชั่วช้าดำมืดกลืนกินใช้เผาต้นไม้ผนึกที่ซากโบราณสถานเราได้ เมสเมอร์รู้จักผนึกนิมิตแห่งไฟอีกครั้งเฉกเช่นผู้เป็นน้องสาว ความทรงจำของเมสเมอร์จอมเสียบที่สลักบนพฤกษาเงาอสรพิษชั่วช้าดิ้นเร่าอยู่ในกายเมสเมอร์ มารดาเขาจึงแลกดวงตากับพรผนึกแต่ยังคงซ่อนเขาไว้ในเงามืดพร้อมกับบาปแห่งการเริ่มต้นและความเคียดแค้นที่ไม่อาจลืม ส่วนไอเทมเชื้อไฟแห่งเมสเมอร์ก็ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะครับคิดว่าต้องไปที่ซากโบราณสถานเราถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
Mother. Marika, a curse upon thee.